เมื่อวันที่ 31 มกราคม ที่โดมลานอเนกประสงค์วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง ได้รับมอบหมายจากอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัยให้ดำเนินโครงการประเมิน โดยมีว่าที่ร้อยโท ดร.นิคม เหลี่ยมจุ้ย ประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน และนายคฑาวุธ เทพยศ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงเป็นผู้กล่าวรายงาน และนำคณะกรรมการ คณะผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษา เยี่ยมชมให้กำลังใจนักศึกษา และให้คะแนนแต่ละกลุ่มงานที่ส่งเข้าประกวดในครั้งนี้ จากการประเมินสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ดังกล่าว มีผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศดังนี้ ประเภทที่ 1 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์และระบบสมองกลฝังตัว ได้แก่ผลงานประตูคัดกรองอุณหภูมิจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย ประเภทที่ 2 สิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพ ได้แก่ผลงานเครื่องคัดผลมะม่วงจากวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย ประเภทที่ 3 สิ่งประดิษฐ์ด้านผลิตภัณฑ์อาหารไทย ได้แก่ผลงานผลิตภัณฑ์เลิศรสมายองเนส ผสมแกงมัสมั่นเสริมแป้งกล้วยน้ำว้าดิบ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย ประเภทที่ 4 สิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงานทดแทนเพื่อการเกษตร ได้แก่ผลงานรถเข็นพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตร จากวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย และประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ได้แก่ผลงานหัตถศิลป์ถิ่นพระร่วงเจ้า จากวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง โดยผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ จะได้เป็นตัวแทนสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมอาชีวศึกษาของจังหวัดสุโขทัย เพื่อส่งเข้าประกวดผลงานในระดับภาคและระดับประเทศ มุ่งสู่ความสำเร็จของสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมอาชีวศึกษาต่อไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งผลงานของนักศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย สร้างผลงานด้านนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ให้กับสถาบัน และได้รับการยอมรับจากตลาดด้านการค้าและการผลิตอย่างต่อเนื่อง ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน